อ่ะฮีฮี
แป๊บหนึ่งนะ ออฟจะใช้สีอะไร
ไอ้สีม่วง
งั้นเมย์จะใช้สีฟ้า
โอเค
เอาก็เอาไปใช้สีม่วงเซ
ก็นี่สีม่วงนี่
น้ำมันสีน้ำเงินแกทำตัวเป็นคนแก่หน่อยได้ปะ
นี่ม่วง ใครก็เห็นมะม่วงเนี่ย
เอ้ยเปิดมาก็เอาเลย ปล่อยนะ
แข่งป่าไป
ไม่หาให้นะของอ่ะ
แข่งป่าอะ
อะไร-2,800
เมย์มันทำของตกอะ
ครับผม
Leave it to me. Leave it to me.
อะไรโคตรหล่อเลย
เฮ้ย
รู้ป่ะว่าปกติเนี่ยเคย อะไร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 
ตัวใหญ่แต่ไม่มีสมองไม่รู้หรอกว่าพวกคุณอยู่ใต้เตียง
ใช่เหรอมานี่สิแน่จริงก็เดินเข้ามานี่สิ
Hello there.
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
อาชิจ้าอาชิอาชิอาชิ
แม่เสียงเป็นไรอ่ะ
เสียงเป็นอะไรอะ
เฮ้ย อะไรนะ ปืนใหญ่นีลอาร์มสตรอง
ถึง ต้องหาอะไรมาดันต้องหาอะไรดันตูดมันไว้ อย่าให้มันถอยหลังมา ไปทางไหนก็ได้เพราะว่าตอนนี้ฉันไม่กลัวเลยทั้งนั้น มาสิ
เธอเอ็กเทอร์นอล
เตรียมแล้ว ไม่มีอะไรเลย อ๊อฟอ๊อฟอ๊อฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปโอ้โห
ขึ้นประจำที่ ไอ้ดอกนี่มันทำอย่างนี้ได้ยังไง
อะไรมัน
ตายว่า
อ๋อมันหมดแล้ว
มันจุดไม่ได้แล้วอ่ะ มันจุดไม่ได้แล้วมันหมดได้ด้วยเหรอวะไอ้เหี้ย
ต้องหมดแล้วหมดเลย
เดี๋ยวหลัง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 วิ่งเดี๋ยว
หมื่นนึงอ่ะของ มันหาย10,000ป่ะ ของแรงเธอยกปืนใหญ่นีลอาร์มสตรองป่ะ
นี่ตอนนี้เตรียมเป็นแบบว่า
ไอ้เหี้ยใครจะรู้ว่ามันจะเข้าไปวะ
ตั้งจี้ตา
ตายไหนนี่ตายทองแดงมา ตายนี่
โอ้ no no
ออบทองแดงกว่าเดียวเลยมาเรื่อยเลยมา
มึง
what the fuck
กดมิกเส้นเลย
เหลือผมกินไม่ได้
แม่ว้าวเยี่ยมมากอะไรเนี่ย